เอาไปดูแบดมินตันกันคุณป๊อป นักแบดไทย
เข้ารอบแพ้แต่เข้ารอบ
ค่ะ
แล้วก็ชนะ
แต่
แล้วก็มีแพ้แล้วตกรอบ
ใช่ตกมาดูกัน
นะครับ เราไปดูหญิงเดี่ยวกันก่อนนะครับ อันนี้เมซายฮะศุภนิดาเกียรติทองนะครับ เจอนักตบจากฮ่องกง ชนะไปเกมแรก 21-14 ศุภนิดานี่เป็นคนที่เล่น ได้ครบเครื่องมากนะครับเนี่ย แล้วความเป็นมือซ้ายอ่ะผมจะพูดตลอดว่าโอ้แล้วโค้ชเกาหลีนะ มั่นใจนะ อันนี้นะ พยายามพูดภาษาไทยผสมภาษาอังกฤษ แล้ว passion ดีมากนะครับ โอ้โห แล้วดูฮะ เกมที่ 2 นี่คือสบายเลยครับ 21-9 นะครับ ก็คล้ายๆกับรัชนกเมื่อวาน
ค่ะ
ออกจาก Sport Corner ผมวิ่งไปดู
ปรากฏไปดูเขาจะตีจบกันแล้ว
พระเจ้าเร็วเหลือเกิน
35 นาทีว่ารู้สึก
แล้วนักแบดจากเบลเยียมอ่ะ อันนี้เราแบบว่าแซวกันแบบ กลางๆ ไม่เกี่ยวคนไทยนะเขายอมแพ้แบบเขายอมรัชนกแบบ เขาขว้างไม้เลยอ่ะ
สู้ไม่ก็เหมือนนี่ไงใครนะนักเทนนิสออสเตรเลียที่เจอโยโควิชอะอารมณ์ยื่นไม้ให้คนดูตีอะไปเถอะครับ
สู้ไม่ได้อ่ะ ใช่ครับอันนี้เมศุภนิดาก็แรงต่อเนื่องเลยนะครับ เข้าไปสู่รอบ 16 คนนะครับ ซึ่งการเล่นโอลิมปิกครั้งแรกนี่ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ เรามีกำลังเสริมมาโดยตลอดนะครับอ่ะทีนี้ไปดูที่เอ็มกับสกายกันบ้างครับ จากหญิงเดี่ยวไปเป็นชายคู่นะครับ ชายคู่เราแพ้นะฮะ แต่แพ้แบบไม่ตกรอบ เพราะว่าอันนี้ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับ
ค่ะ
ทางฝั่งของเอ็มสุภัคกับสกายกิตินุพงศ์นะครับ ของเราเป็นมือ 24 เจอกับอันนี้เป็นมือวางแล้วครับ พอแมตช์3เนี่ย รอบแบ่งกลุ่มจะแข่งกัน3แมตช์นะโอ้โหเจอมือวางเกาหลีใต้ฮะของมือ 5 ของโลกนะฮะ ปรากฏว่าเราสู้ได้เต็มที่ แต่ว่าก็แพ้แบบ 21-16 กับ 21-15 น่าเสียดายนะครับ ก็ ยังเข้ารอบแต่เข้ารอบ
ใช่เป็นรองแชมป์กลุ่ม
เป็นรองแชมป์กลุ่มและก็จะไปไขว้เจอกับคู่แข่งจากกลุ่ม C ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเจอกับใคร
ค่ะ
นะครับ ไปดูที่แพ้และตกรอบกันบ้างครับ ก็คือทางฝั่งของกิฟกับวิว หัวนี้นี่คือแข่ง คนก็รอดูกัน แต่ว่า late ไป late มานะครับ มาดึกเลยนะครับ เจอกับเกาหลีใต้เนี่ยแหละครับ พอเอเชียด้วยกันเองเนี่ย มันหินมากๆเลยนะครับ เจอกับเบคฮาน่ากับ ลีโซฮีนะครับ มือ 2 ของโลกครับ
หืม
ก็ แพ้ค่อนข้างขาดครับ เกมแรกได้แพ้ไปยังไม่ถึงเลข 2 หลักเลยนะครับ 21-9 เลยนะฮะ
โอ้โห
แข็งแรงมาก แล้วคือตบโหดอ่ะ เราเป็นสายคล่องครับสำหรับกิฟกับวิวนะครับ แล้วก็เกมที่2เนี่ยแพ้ไป 21-12 นะครับ ก็เลยตกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของกิฟกับวิว
ค่ะ
ก็เราเหลือหญิงเดี่ยว 2 คน ชายเดี่ยว
อืม
แล้วก็ชายคู่นะครับหญิงคู่ตกรอบแล้ว
ค่ะ คือก็กิฟวิวเองก็ยอมรับว่าคู่ผสมด้วยไงมาปอปอ
ใช่อ่ะบ้านกับปอปอใช่
ใช่ทั้งคู่เองก็ยอมรับนะคะว่าทำพลาดเองในตอนที่ไปแพ้คู่เดนมาร์กนัดก่อนน่ะแล้วก็ไม่ควรต้องมาลุ้นเข้ารอบในเกมนี้ต้องเจอกับ
ไอ้ 7 match point อ่ะ
ชายคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็ควบคุมสภาพจิตใจได้ไม่ดีพอนะคะซึ่งครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ด้วยส่วนที่ป๊อปบอกนะคะเมรัชนกนะ
ใช่ฮะ
ก็คือวันนี้ทุ่ม50ใช่ไหม
ตึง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 เธอกับไทจื้ออิงครับ ซึ่งก็เป็นคู่ปรับสมน้ำสมเนื้อถ้าเป็น ฝั่งผู้ชาย ก็หลินตันกับลีชองเว่ยสมัยก่อนถ้าใครทันนะคือแบบเคี้ยวกันยากมากแต่เนี่ยย้อนพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเมื่อวานนี้ที่เราถ่ายชนกับ
อ่า
Sport Corner
ค่ะ
หมายถึงช่องอื่นนะ
ช่องอื่น
<laughs> ช่องเก่าคุณนี่นา
ค่ะ
<laughs> นะครับโอ้โห ผมเป็นโค้ชนะอันนี้ พูดตรงๆเลยได้ไหม
อ่ะ
ผมจะโกรธนักเทนนิสนักแบดเบลเยียมมากเลยอ่ะเขาทิ้งตั้งแต่ลูกสุดท้ายของเกมแรก
เขาดูยอมใช่ไหม อืม อืม
คือเมตีหลังเสร็จแล้วหยอด เขาไม่มารับเลยพี่น่ะ
อืม
แล้วผมก็นั่งดูผมก็เฮ้ย
เหมือน
อันนี้เราวิจารณ์ในฐานะที่แบบผมก็เคยตีแบดนะผมก็แบบโค้ชแบบนี้เขาจะไม่ชอบคนแบบเนี้ย
เหมือนไม่สู้
ที่แบบ เฮ้ยเกมแรกเองเขาทิ้งแล้วเหรอเนี่ย
อืม
ลูกเนี้ยฮะทิ้งเลยครับแล้วเขาเดินเข้าฝั่งครับ
เอ้า
คืองงตาแตกแล้วกลายว่ากองเชียร์ในปารีสอะตะโกนเบลเยียม
อ่า
เบลเยียมคือเขารู้ว่าไทยเก่งกว่าเยอะ
อืม
นะครับว่าคุณตันเนี่ยฮะคือเขาเป็นลูกครึ่งด้วยนะครับเบลเยียมกับดัชเนี่ยจะส่งลูกครึ่งมาเยอะมาก เกมที่2เหมือนโค้ชไปตบไหล่อะแล้วแบบเอาหน่อยสู้หน่อยคือเขารู้ว่ารัชนกเก่งกว่าเยอะ
อืม ค่ะ
สโตกนี่คือแข็งแรงกว่าเยอะนะครับก็สู้กันมาขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ผมใช้คำว่าเมเนี่ยเหมือนรัชนกอะช่วงกลางๆคอร์ดช่วงกลางๆเกมเนี่ยลองวิชาได้นะ
อืม
คือทำได้ดีกว่านี้แต่เขาแบบมีเล่นลูกที่เผื่อเจอกับ
ขอลองหน่อย
เพราะว่า คืนนี้เจอไทเจออิงมัน
อืม งานหนักเลยนะใช่
หนักมากนะครับเขาก็ลองนะสุดท้ายเมย์ก็โหชนะแบบ สบายเลยครับแต่รอบนี้ฮะวันนี้อยากให้คนไทยช่วยกันเชียร์รัชนกจริงๆนะครับเพราะว่า4 ปีที่แล้วเธอเคยตกรอบในรอบ8 คนแล้วร้องไห้อย่างหนักซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัชนกเองมีปัญหาด้านจิตใจมากๆต้องไปฟื้นฟูเรื่อง
อืม
mentality กลับมาซึ่งรอบนี้เธอกลับมาผมว่าใกล้เคียงกับตอนเป็นมือหนึ่งตอนเป็นแชมป์โลกแล้วนะเหลืออีกนิดนึง
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วอย่างเมย์เองเนี่ยเราคือเราเห็นเมย์มานานมากอ่ะ
ใช่
นี่โอลิมปิกก็อาจจะเป็นโอลิมปิกที่แบบ คือไม่อยากให้เอาจริงนะในฐานะที่ติดตามน้องเมย์มานานนะอยากให้เล่นให้สนุกรู้แหละว่านี่เป็นงานยากแต่สิ่งสำคัญเรารู้เลยว่าสภาพจิตใจเมย์เองก่อนหน้านี้มันเจอความกดดันมาก็ยังแล้วทุกคนฝากความหวังเมย์รัชนกเมย์รัชนกพอพลาดไปนิดนึงก็รู้สึกเจ้าตัวก็เองจะรู้สึกว่าแบบทำได้ไม่ดีพออยากจะให้น้อง
ครับ ใช่ ครับ ใช่
enjoy กับเกมคืนนี้
ใช่ครับ
เต็มที่นะยังไงคือแฟนแบดมินตันแฟนกีฬาชาวไทยส่งกำลังใจให้อยู่แล้ว
1 ทุ่ม
ใช่
50 นาทีไทจื้ออิงเคยเป็นมือหนึ่งตอนนี้อยู่มือ 3นะครับแล้วก็เจอกันมา25
ใช่ค่ะ อืม
ครั้ง เมชนะ 10 แพ้ 15 นะครับ
ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรอง
ส่งกำลังใจให้
นิดๆ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไทจืออิงมีโพสต์ภาพอินสตาแกรม ให้ทีมแพทย์ดูอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ายังไม่รู้ว่าเป็นแบบอารมณ์แบบหลอกให้ตายใจก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แล้วทรงเดียวกันเลยแบบแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไว
ใช่ใช่
คนนี้จากไทเปนะฮะบอกเลยว่า โอ้โห
อ่ะไม่เป็นไรสนุกแน่นอนทุ่ม 50
เคยมีภาพ ไทจืออิงซ้อมกับผู้ชาย
โอ้
สองคนหยอดตบ
แล้วผู้ชายเวลาเขาตีแบตเขาตีเร็วอะความเร็วเนาะ speed อะไรอย่างเงี้ย
ให้คือเขาซ้อมแล้วให้ผู้ชายยืนตบอะแล้วให้งัด
ยืนตบละละให้งัดรับให้ได้
ไม้ตีท้ายคอร์ดโอ้โห
เป็นเราเหรอ ตบเลยค่ะตบเลยตบเลยไม่รับเหนื่อย
เราไปลองนะฮะต้องพูดตามตรงแต่ว่าก็ช่วยกันเชียร์
ใช่
ครับ
นะคะทุ่ม50วันนี้นะคะสำหรับเมรัชนกอ่ะไปดูมวยกันบ้างค่ะก็ทางด้านของนักชกความหวังเหรียญของไทยในโอลิมปิกเกมส์นะคะก็ต้องตกรอบ
ทุ่ม 50 นาที PPTV ถ่ายทอดสด ครับ
16 คนสุดท้ายอย่างน่าเสียดายนะคะทั้งทิติสันปั้นโหมดแล้วก็จุฑามาศจิตพงศ์ค่ะทั้งคู่ก็ผิดหวังนะอ่ะมาดูทางด้าน
นี่ที่บอกว่าเหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะ
ของ
<laughs> ทรงผมเขาอ่ะ
ทรงผมเขาใช่ไหม
โอ้แต่เขาต่อยแม่นอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยทิติสันเองยกแรกยังเขาเรียกอะไรยังสู้ได้อย่างสูสีนะคือแต่ว่าคือไทยก็เน้นชกชิงจังหวะไงส่วนดาวิดเนี่ยทางคู่แข่งเนี่ยที่จากกาบูเวดีเนี่ยหรือเคปเวิร์ดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับ เคปเวิร์ด
เขาก็เหมือนแบบเน้นเป้าใหญ่ดักรอกำปั้นแบบไทยได้หลายครั้งเลยนะยกที่2ทิติสันก็ต้องเร่งเกมเลยคะแนนเป็นรองไงแต่กลายเป็นเข้าทางคู่แข่งเลยยิ่งเร่งเกมก็ยิ่งเสียพอยกสุดท้ายก็เร่งไม่ขึ้นนะคะดาวิดเนี่ยวนออกข้างละสุดท้ายครบ3ยกกรรมการยกมือให้ดาวิดเป็นฝ่ายชนะไป4-1
นี่ เดินฮะ
เสียงค่ะผ่านเข้ารอบ8คนสุดท้ายแล้วก็ทิติสันก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะโดยทางทิติสันเองก็บอกค่ะว่าผิดหวังที่ทำได้ไม่ดีพอนะคะก็ขอโทษแฟนชาวไทยที่ฝากความหวังไว้ที่ผ่านมาก็คิดว่าเตรียมตัวมาดีแหละแต่ก็อย่างว่ามันเป็นเกมกีฬาส่วนอนาคตในโอลิมปิกอีก4ปีข้างหน้าก็ท้อค่ะเพราะว่าทำเต็มที่แล้วแต่ยังไม่ได้ให้อะไรกับทีมชาติเลยก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง
ครับ
ก็
แต่ก็สูสีนะ
น่าเสียดาย
เพราะว่าไม่ได้เอกฉันท์นะครับเป็น split decision คือแบบ
ใช่ ใช่
ชนะคะแนนแบบ แต่ก็แพ้ทั้ง3ยกอ่ะ
แต่ทีนี้มาดูฝั่งของเฟียวจุฑามาศค่ะที่อันนี้เราก็ฝากความหวังนะเพราะรอบแรกเฟียวก็ทำไว้ดีนะคะเจอกับวิดัดเบอร์ทาวจากโมร็อกโกนะคะในรอบ 16 คนสุดท้าย 54 กิโลกรัมหญิง
อันนี้ที่ดราม่าก่อน
ที่ดราม่ากันหน่อยก็คือทางยกแรกเนี่ยจุฑามาศทำได้ดีกว่าทั้งหมัดซ้ายหน้าสลับหมัดเข้าลำตัวเลยนำก่อนไป
ครับ
3-2 เสียงค่ะแต่ว่าพอมาขึ้นยก2เนี่ยเบอร์ทาวเองก็แก้เกมบ้างนะปล่อยหมัดชุดไปทำให้เฉือนไป 3-2 เสียงในยกนี้แล้วมาตัดสินในยกที่3จุฑามาศเองก็ต่อยเข้าเป้านะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ขยันแบบขยันออกหมัดออกอาวุธไงสุดท้ายกรรมการชูมือให้เบอร์ทาเป็นฝ่ายชนะ 3-2 เสียงค่ะก็ บอกตรงๆว่าก็ค้านสายตาคนดู
อันนี้นี่คือ
โดยเฉพาะแฟนมวยชาวไทยอยู่ไม่น้อย
ใช่ใครก็ได้นะ
เออ ถูกไหมเพราะยกที่1และ3เนี่ยคือจุฑามาศเป็นฝ่ายชนะแต่คะแนนรวมก็มากกว่าแต่กับการตัดสินโอลิมปิกเนี่ยเขาให้ดูการให้คะแนนของคณะกรรมการทั้ง5แยกรายบุคคล
ใช่
ปรากฏว่ามีคณะกรรมการ สหรัฐอเมริกาจากอาร์เจนตินาให้ทางฝั่งของเบอร์ทาวเนี่ยชนะ2-1 ยกรวมกับกรรมการที่1จากอิหร่านก็เลยกลายเป็น3-2 เสียงในที่สุด ซึ่ง เฟี้ยวเนี่ยนะคะคือก็เปิดใจแบบมีน้ำตาเลยค่ะบอกเลยว่ายกที่3ก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นผู้ชนะนะเพราะชกเข้าเป้ามากกว่าแต่ก็ยอมรับผลการตัดสินส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยโอลิมปิกเองก็เป็นความใฝ่ฝันนะแต่ก็การตัดสินแบบนี้พอเจอแบบนี้บ่อยๆมันก็ท้ออะนะสภาพจิตใจนักกีฬาก็เจ็บปวดมากนะคะแต่ก็
กีฬาปะทะด้วยนะ
คือ โอ้ใช่แล้วเฟียวเองก็โพสต์ขอโทษแฟนกีฬาชาวไทยนะว่าอาจจะชกไม่ถูกใจและขอบคุณที่ตามเชียร์มาตลอด
โห ยิง